กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแม่ทัพเช่นเคยครับผมก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ ก็นี่ครับแค่เข้ามา login นะครับ เข้ามาจองนะ อันนี้คือจองไว้ก่อนนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ 12 ป่ะ หรือวันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเขาก็จะแจกนะครับ อันนี้นะครับ ก็แค่เข้ามาจองแล้วก็เดี๋ยวรับไปเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ Booyah ชิงชัยครับผม ก็ Booyah ครบ 3 ครั้งก็ได้รับ 3 กล่องนะครับ แล้วก็เปิดได้รับท่าทางนะครับลุ้นรับท่าทาง Booyah นะครับ โอเค ผมมีอยู่กล่องหนึ่งเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดู แล้วก็อันนี้ครับผมคิวดับรับเลยครับผม ก็เราคิวได้ก็จะมีโทเค็นอันนี้ให้เก็บนะครับ เราเก็บมาเราก็เอามาแลกครับผม โอเคครับผม นี่แลกไป อันนี้ก็เดี๋ยวผมต้องไปเก็บเพิ่มเพื่อแลกอันนี้ให้ครบนะ โอเคครับผม ตัดมาที่นี่เลยครับ ร้านค้าไมโครนะครับ ร้านค้าไมโครเดี๋ยวค่อยดีกว่า เลื่อนขั้นครับผม เลื่อนขั้น โอ้โห บอกเลยชุดผู้หญิงอะ ชุดผู้หญิง ชุดผู้ชายอะ เป็นแบบ ซีซั่นที่แบบสวยมากอันนี้นะ อันนี้ชุดผู้หญิงนะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะจัดกันที่เรียบร้อยนะครับ นี่ท่าทางนะครับผม ท่าทางน้อมรับนะ แล้วก็มาดูชุดผู้ชายครับ ชุดผู้ชายก็เท่นะ ผมว่าเท่ดีนะครับ นี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เป็นไง มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ โอเคครับ ขอเลื่อนขั้นเลยแล้วกันนะครับ เอาแค่อันนี้พอครับผม เลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้โห โคตรเท่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บขั้นต่อนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ร้านค้าไมโครครับผม ร้านค้าไมโครนะครับ ชุดไอเทมที่1นะ แล้วเราก็เลือก ขอเป็นชุดหมีแล้วกัน อันนี้ก็กระทะผมมีแล้วนะครับ เอาบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วกันนะครับ อันนี้ขอกินปืน ถัดมาที่ตั๋วปืนครับผม ไอ้ไลท์คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ผมมีหมดแล้ว โอเค เอางั้นเอาอันนี้ก็ได้ ถัดไปครับผม กดเลย ก็จะเป็นชุดหมีนะครับ เริ่มหมุนที่9เพชรครับผม โอเค มาหมุนกันครับผม ไม่ต้องถามนี่9เพชรครับ จะได้อะไรเอ่ย โอ้โห โคตรจะไม่คุ้มเลย ถัดมาครับผม 19เพชรครับ กินปืน เอ้ย ไม่ใช่ ตั๋ว อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ 299ครับผม เฮ้ย คุ้มอยู่ 599ครับผม เพชรไม่พอแล้วทุกคน 1,199 เพชรนะครับ ผมก็จะได้ชุดหมีเลยนะ ขอระยะเวลา ตอนนี้ก็จี้ได้นะครับ แต่ มันไม่ใช่ดวงผมไง ระยะเวลา 4 ถึง 10 ธันวานะครับ วันนี้ที่เท่าไหร่แล้วนะ ผมไม่เดี๋ยวต้องไปเติมเพชร ใช่ เดี๋ยวต้องไปเติมเพชร มาที่นี่ครับผม ศาลเจ้าครับผม ศาลเจ้านะครับ กำหนดดวงชะตาแล้วก็จะเลือกได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ กำหนดดวงชะตามาก็จะเป็นแบบนี้นะ เปลี่ยนไอเทมฟรีครับผม ลองเปลี่ยนดู โอเค เปลี่ยนแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะ อันนี้เราให้เพื่อนได้นะครับ นี่เห็นปะกล่องให้เพื่อนได้กับให้ตัวเองนะครับ แต่เพชรผมไม่พออ่ะประเด็นอ่ะ เปลี่ยนฟรีอีกรอบ ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนฟรีอีกรอบครับผม ถ้าเราไม่ชอบเราก็เปลี่ยนฟรีอีกได้นะครับนะ แต่ถึงผมจะเปลี่ยนฟรีกี่รอบกี่รอบเพชรผมก็ไม่พอแล้วแหละอันนี้ก็ใครที่ประมูลด้วยนะครับ ประมูลนะ ใครที่ใช้เพชรเยอะๆนะครับ ก็จะได้ท่าทางไปครับผม ตอนนี้10,000ครับผม 10,000 เพชรนะครับ ต้องเอามาใช้ในกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับ เพชรนะ วันแรกนี่โคตรโหดอะวันแรกอะ ดูดิ 200,000 กว่า 100,000 180,000หลังๆมาไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ หลังๆมานะ แค่ 10,000 ก็ได้ท่าทางปักธงไปนะครับ อันนี้นะ ท่าปักธงนะครับ ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคครับผม เมื่อกี้นี้ผมได้ตั๋วใช่ไหม ตั๋วกินปืน ขอปืนถาวรหน่อยแล้วกัน นะ ปืนถาวรไม่มาว่ะทุกคน ถ้ามาก็ต้องเป็นทองนั่นแหละ ดูดิ ผมมีเช่าอยู่นะ เช่าเยอะแยะเลย ตั๋วฟรีครับ ตั๋วฟรี ตั๋วฟรี6ใบครับ 6ใบจัดไป มันต้องมีถาวรนั่งอ่ะ100 กว่าแล้วนะ 100 กว่าแล้วนะ อันนี้อัตราในการยิงด้วย บวกอัตราในการยิงด้วย ไม่มาว่ะทุกคน เงียบกิ๊บเลยครับ กล่องท้ายก็ไม่มาครับผม เอามาให้ทำไมเนี่ย แล้วก็อันนี้เรามีอะไรไม่มี อันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่นะ นี่นะ ได้เอากลับมาอีกรอบหนึ่งครับผม ตู้อีโวนะครับ ก็ใครที่มีอันนี้แล้วก็เอาไปแลกได้นะครับ ใครที่มีพิมพ์เขียวอยู่นะ เอาไปแลกได้นะครับ แล้วก็เป็นชุดผู้ชายผู้หญิง ชุดแดงเท่กว่านะทุกคน ผมว่าชุดแดงเท่กว่านะครับ นี่เอฟเฟกต์ตรงผมอะเห็นปะ แยกหัวได้นะครับ แยกหัวได้นะ แบบเนี้ยโคตรเท่อะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ นะ น่าจะประมาณนี้ครับผม แล้วก็กล่องคิวดับดิ้น นี่ครับผม กล่องนี้ จะได้ท่าบูย่านะครับ เมื่อกี้นี้ แต่เปิดไม่ทัน ดูตั๋วไอเปลี่ยนชื่ออย่างเยอะเลย บัตรเปลี่ยนชื่อผม โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ผมด้วย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบายไปแล้วทุกคน